โอ้โหสู้สู้โอ้โหโอ้โห ท่านผู้ชมตัวนี้ตัวเริ่มเลยยังไงยังไงโดนครับโดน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  เฮ้ยคันนี้ลากไปแล้วคันนี้ลากอีกคันนึงคันนึงคันนี้ลากคันนี้ลากโอ้ยโดนเหมือนกันโดนอีกแล้วโอ้โหสองตัวซ้อนท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี ยามเช้านะครับวันนี้พวกผมป่าเขาเราธรรมชาตินะครับมาตกปลา ที่เขื่อนแม่ประจันเพชรบุรีเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็ย้ายใหม่ใหม่มาแล้ว แต่รู้สึกว่าจะเป็นหมายเดิมของ นานมาแล้วครับหมายเดิมนานมาแล้ว ก็เรามารอชมนะครับว่าวันนี้ปลาจะกินเหยื่อไหมนะครับ ก็พื้นที่จะรกๆหน่อยครับ ปลาใส่อยู่ตามกอหญ้า ก็ตกตามกอหญ้าเอาครับต่อแล้ว ต่อนะครับต่อนะครับ โอ้ยจังหวะ รอมันลากก่อน เหยื่อยาวใช่ปะ เอาโดนครับโดนโดนแล้วปลาปลาโอ้ยมาแล้วครับตัวแรกครับท่านผู้ชม นี่มาแล้วตัวแรกครับ โหตอดอยู่นานเลย เพิ่งลงไม้แรกนะครับเนี่ย จมแล้วจมอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โหย่อนไม่นานนะครับเนี่ย จมลงไปเลย นี่ครับเปิดมาครับ ที่แรกนี่คือได้แค่ตัวเดียวนะครับไม่กินแล้วเราย้ายมาใหม่ เดินเลาะมาเรื่อยๆลงไปเมื่อสักพักครับมาแล้วปลานิลนะครับ สายสวยอยู่นะครับ อยู่นะครับปลาต่อแล้วนะครับ แต่ยังดึงไม่จม เมื่อกี้ตอดอยู่นะครับตอนนี้เงียบไปแล้ว รู้สึกว่าทุ่นจะเริ่มนิ่งแล้วครับ ยังไงยังไงเงียบอยู่ เหยื่อเสียหรือยัง โอ้ย
โอ้ย ดูดิเราน่าจะดึง
รู้มันกินผิดนะ
เราน่าจะดึงเนาะแต่เราไม่รู้
เออตอนมันตอดทีแรกน่าจะดึงเราไม่รู้ครับนึกว่ามัน ยังตอดเหยื่ออยู่เสียดาย จมจมจมมาครับมาแล้วมาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หุย นี่มาแล้วครับ ลงไปสักพักตอดมาเลยเนี่ย นี่ ใช้ใช้ได้เลยอ่ะ เอาอีกคันนึงเอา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  โอ้กำลังดูอีกคันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเอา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  ดูครับอืมกำลังดูอีกคันนะครับเนี่ย เข้ามาละ เริ่มเข้าเริ่มเข้าละ สองตัวพร้อมกันเลยครับ สุดยอดสุดยอด ค่อยๆค่อยๆจับดีๆ อ่า ต่อแล้วครับต่อแล้วครับต่อแล้วครับ ต่อตึ๊บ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  แต่ยังไม่จมนะครับลากอยู่ คิดว่าจะคิดว่ากินยังลากเงี้ย ยังไงเอาโดนแล้วโดนแล้วสิ โอ้ยทำไมจะไม่โดน ดูครับนะฮะ
ที่เก็บที่เก็บ
ไซส์พอดีมือนะครับไซส์พอดีมือ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับท่านผู้ชมลากมาแล้วลากมาแล้วอุ้ยลากไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ลากปุ๊บเอาเลยนะครับไม่ลีลาครับไม่ลีลา
เราก็ลีลาไม่ได้นะ
อืม ตัวดีๆมันไม่ลีลานะครับมันตอดปุ๊บมันดึงไปเลยครับผม
ปลาของเขา
โอ้ยกินกินดีครับตรงนี้จุดนี้เริ่มมาเริ่มเข้าแล้วครับปลาเริ่มเข้าแล้ว อืมเข้าดีจริงๆ
ที่ของเพื่อนเธอดูไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวผมช่วยดูให้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูให้
ถ้าต่อ
เอาต่อแล้วต่อแล้วครับต่อแล้ว อุ้ย ต่อแล้วครับเห็นไหมครับ ต่อทึ่นตึ๊บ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  ต่อแต่ไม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 ่ดึงให้จม แต่เหมือนจะเริ่มจมเรื่อยๆเรื่อยๆ อ้าวเงียบ
เรียนหมดแล้วละ
ส่องไฟเหยื่อหมดนะ เงียบไปแล้ว เก็บเหยื่อไว้ๆหน่อย เดี๋ยวลองดึงดูเลยมันตอดอยู่เมื่อกี้นี่มันไปยังหรือว่าเหยื่อหมดแล้ว กระตุกสองสามที โอ้โหหมดจริงๆครับท่านผู้ชม
ว่าแล้ว
เหยื่อเกลี้ยงเลยครับเนี่ย
ไม่เหลือ
เออ โหตอดตึ๊บตึ๊บตึ๊บไม่ดึงให้จมสุดท้ายเหยื่อหมดนะครับเนี่ย แหม กินแบบนี้นี่เองคราวนี้ตอดแล้วอ๋อตอดสองคันตอดสองคันอุ้ยจมจมโอ้โห ติดไม้นะครับไม่โดนปลา จมพร้อมกันสองคันเลย แต่คันนี้คันนี้คันนี้ เงียบไปละ ต้องใส่ดึงกระตุกสองทีตึ๊บตึ๊บเหยื่อหมด คิดว่าเหยื่อน่าจะหมด อ้าวต่อแล้วคันนู้นต่อแทนฮะต่อแล้วต่อแล้ว ลงปุ๊บต่อปั๊บ ยังไงยังไงโดนครับโดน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  เฮ้ยคันนู้นลากไปแล้วคันนู้นลากอีกคันนึงคันนึงคันนี้ลากคันนี้ลากโอ้ยโดนเหมือนกันโดนอีกแล้วโอ้โหสองตัวซ้อนท่านผู้ชม ป๊าดมาทีมาคู่นะครับเนี่ยดูครับ เฮ้ยมาคู่เลย นี่อย่างนี้สนุกสิครับมาคู่อย่างนี้ สนุกเลยครับแบบนี้
เก็บโทรศัพท์
ตอนแล้วโอ้โหตอดไว้ด้วยโอ้โห โอ้โห เอาอะไรอะเชือกไปไหนอะอ๋อเชือกติดข้างหลัง
เอาต่อต่อต่อ
อ๋อคันนี้ตอดคันนี้ตอดครับ โอ้ยอยู่ในกอไม้แน่ๆไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า
เงียบไปแล้ว
ไม่เงียบหรอกมันกำลังอมเหยื่ออยู่ บางกอหญ้านะครับบางกอหญ้า มันจะลากไปแล้วมันจะลากไปแล้ว อ่าอ่ามีตอดตึบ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 
นี่ต่อทุก
ที่เหลือรอจังหวะอย่างเดียวครับ อ่าลากลากลากรอจังหวะ เอ้ยจังหวะได้สิครับนี่ โอ้ยนี่ออกเหมือนตัวสีทองหน่อยนะครับเนี่ยปลานิลเนี่ยโอ้ยเหลืองอลามเลยครับเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออตัวใหญ่ด้วย ขายดีครับ เหลืองอลามอ้าวไอ้คันนี้จม
โอ้ต่อ
คันนึงคันนึง อ่ะเอาลากไปแล้วลากไปแล้วอุ้ยโดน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  มาครับมาเดี๋ยวผมช่วยถือให้ก่อน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ แต่ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวแรกหน่อยนะครับ แล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ไม่เก็บ
จมมามามาหุย โอ้โหลงเบ็ดแป๊บเดียวนะครับเนี่ยต่อแล้วตัวใหญ่ด้วยเนี่ยโอ้โหตัวดี อุ้ยแอบกินในกอหญ้าเอาเอาขันน้ำต่อขันน้ำต่ออุ้ยโดนโดนโดน
เธอจับ
โอ้ยจับเอาพันพันครับพันครับท่านผู้ชมพัน โอ้โหสนุกเลย เจอตอเข้าให้ครับ ตอปลาครับบอมปลา เข้าที พร้อมกันเลยไวครับวันนี้เข้าไวด้วย แหม สุดๆครับวันนี้ คันนี้ตัด ตึ๊บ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  ละอุ้ยไม่โดน กินเยอะยังไงเนี่ยเหยื่อเสียไหมไม่เสียเหรอ
เสียแป๊บนึงก่อน
อ้าวเหยื่อเสียอันนี้ทิ้งไว้นะครับลองดูว่าตอนว่าเหยื่อเสียเนี่ยมันจะตอดไหม เดี๋ยวรอดูนะครับ
ไอ้คันนั้นมันยังไม่ได้
ยังนิ่งอยู่นะครับเหยื่อเสียยังนิ่งอยู่
มันไม่เอา
เอาเอาขออนุรักษ์ไปแล้วครับลากไปแล้ว ดึงดึงเออดึงดึงโอ้ย นี่ลงแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ว่าทิ้ง ทิ้งไปปุ๊บตอดเลยอะ
ตัวที่
ตัวดีด้วยวะนี่ตัวไซส์เริ่มเริ่มเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นละ ตัวสองตัวแรกยังเล็กอยู่นะครับ นี่เริ่มใหญ่ขึ้นละ เอาเอาเอาลากจมจมสวยสวยโอ้โหดึงซ้ายดึงขวาโอ้โห โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่อะตัวนี้ตัวใหญ่จับดีๆ โอ้โหตัวใหญ่ครับผู้ชม
รีบเก็บรีบเก็บ
รีบเก็บรีบเก็บตัวใหญ่ดีอะ นี่รอดูต่อเลยนะครับ รอดูว่ามันคันไหนมันจะต่อต่อตอนนี้ เอาเหยื่อลงน้ำไปคันเดียวนะครับ ก็ยังนิ่งอยู่ เดี๋ยวรอดู ลงไปคันที่สอง ขยายพื้นที่ในการตกปลาจะดูว่า
นี่มันอะไร ไส้เดือน
อ๋อเหยื่อเสียไส้เดือนเสีย ไส้เดือนเสียใช่ไหม
ไส้เดือนไม่เป็นทั้งตัวมันไม่
อ๋อมันไม่ทั้งตัว เดี๋ยวรอดูนะครับ อ้าวเงียบเฉย <laughs> เงียบเฉย อะไรวะ ไม่มาแล้วเหรอ อ้าวตอดตอดไม่เงียบครับไม่เงียบ มามามาต้องใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเอง ตึ๊บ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 จังหวะไหนจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง ยังไงยังไง เออหูยรอลุ้นอยู่นานเมื่อไรจะดึงนะครับท่านผู้ชม โอ้โหลุ้นมาก ดูครับ เซียนจริงๆครับรู้ต้องดูจังหวะให้เป็นเนี่ย เอาเอา โอ้โห ลงสักแป๊บก็ตอดมาเลย เอานิ่งเฉย เพิ่งจะบอกเองนะครับว่าลงปั๊บตอดเลย แต่มันรู้สึกว่าเหมือนดึงทีสองทีเงียบไปละ เอาเอามาไหมเอาไหมละต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว กลับมาต่ออีกครั้งแล้วครับ เอาลากเขาด้วยมันจะลองชิมเหยื่อหรือเปล่ายังไง จมแล้วจมแล้วสู้ดีสู้ดี อืม สู้ดีตัวดีด้วยครับ สู้ดีแล้วก็ตัวดีด้วยเห็นไหมครับ มา นี่
พี่เก็บปะ
เจอเจอจุดแล้วไม่ต้องไปไหนครับตื้อยาวเลยครับ ใช่ไหมเออใช่สิใช่สิโอ้โหสู้สู้สู้หุยตัวใหญ่ด้วย เอาเอาเอาติดติดไม้ยังไง เออมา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 โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่นะครับนี่ โอ้ยผมเห็นอีกทีก็คือมันเริ่มตอดแล้ว มันตอดจนจะดึงอยู่แล้ว ว้าวใหญ่จริงใหญ่จริง ตอดแล้วไงยังไงตอดแล้วไงลากสวยด้วยเออลากโดนก็ต้องอย่างนี้สิ ตอดลากอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้สิ เฮ้ยเอาอีกคันนึงก็ลากลากลากโดนเหมือนกันโอ้โหสู้ด้วย โอ้ยอุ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 ้ย
จับก่อนจับก่อนไอ้ตัวนี้จับก่อน
ตัวนี้จับก่อน จับตัวใหญ่ก่อนจับตัวใหญ่ก่อนมีตัวใหญ่ก่อนเออ นี่ครับสเต็ปจับปลานะครับจับปลาสองตัวนะครับไม่ใช่จับปลาสองมือนะครับ ดูเทคนิคนะครับ เอานำไปใช้ได้นะครับ
เดี๋ยวแต่ว่ามันต้องใส่ถุงมือนะ
เวลาได้ปลาสองตัวแล้วต้องเหน็บเหน็บไว้ก่อนนะครับ แต่ถุงมือต้องมีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวปลาทิ่มเอา เดี๋ยวปลาทิ่มเอา ต่อนะครับต่อนะครับจมจมนานแล้วจมนานแล้วโอ้โหไส้เดือนไส้เดือนยาวไส้เดือนใหญ่ปลาก็ต้องใหญ่เหมือนกันนะครับดู นี่ ไส้เดือนยาวไส้เดือนใหญ่ปลาก็ต้องใหญ่เหมือนกัน เห็นไหมครับให้ดูอีกทีคือจมไปแล้วทุ่นจมนานไปด้วย เดี๋ยวรอดูต่อเลยแล้วกันครับ
น้องน้อง
อืมเดี๋ยวรอดู นี่เดี๋ยวจะถ่ายทุ่นให้ดูเลยนะครับเมื่อเฟี้ยงไปแล้วนี่ใช้เวลานานไหมในใน การที่ว่าปลาจะมาตอด อ่าคันที่สองลงไปแล้วครับ
อันนี้มันเปลี่ยนเหยื่อหรือเปล่ามันถึงไม่กิน
กินเยอะไปยัง
ไม่ได้เปลี่ยน
เงียบนะครับยังเงียบอยู่รอบนี้รู้สึกว่าจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็จะมีเสียงแทรกนิดหนึ่งครับเด็กมาเล่นน้ำข้างๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยอ้าวจมแล้วครับจมแล้วจมแล้วโอ้โหไม่โดน
เนี่ยใจร้อนไงใจร้อน
นี่เห็นไหมครับใช้เวลาไม่นานมากนะครับ แต่มันก็ดึงไม่โดนอ่ะ
ใจร้อนไง
นี่อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง นี่คันนี้คันนี้คันนี้เออคันนี้เมื่อกี้ตอดอ่า ตอดตอดตอดอยู่ นี่นจะจมแล้วจะจมแล้ว จมจะจมแล้วไม่จมแล้วโอ้ยไม่โดนเหมือนกันอีก โอ้โห
ใจร้อนไง
คันนู้นต่อต่อคันนู้นต่อต่อนะครับ โอ้คันนั้นคันนี้เสร็จคันนี้คันนั้นต่อเลย ลากลากลากคันนี้เป็นไงต้องแก้มือให้ได้นะครับ ยังไงยังไง เอาเอานี่ต้องแก้มือให้ได้ต้องแก้มือให้ได้ สองคันวิทย์ไม่โดนแล้วครับคันนี้ต้องต้องเป็นไอ้นี่ครับตัวแทนนะครับ นี่ตัวแทนในการวิทย์ครั้งที่สาม ต้องอย่าพลาด เอาต่อแล้วต่อแล้ว ลากลากลากซ้ายลากขวา อุ้ยลากมาลากมาลากซ้ายลากขวาแล้วเราก็ลากมา เอาเอาอีกคัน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 คัน ยังไงยังไงยังไง อุ้ยจมจมโดนด้วยอุ้ยสู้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 โอ้โห แหมพาพาทุ่นอีกคันหลุดมาติดมาด้วยนะครับเนี่ย
ใจใหญ่เนี่ย
เออตัวใหญ่ด้วย ไหนหนีบไว้ก่อนหนีบไว้ก่อน อ่านี่ครับ สายสวยนะครับเดี๋ยวผมช่วยแก้เบ็ดก่อนมันรู้สึกว่าเบ็ดมันพันกันฮะ เอาละครับตอนนี้ก็มีเพลงมาเพิ่มบรรยากาศในการตกปลาของเราด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีรถอ่ามาจอดอยู่ข้าง เขื่อนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำอะไร แล้วก็มีดนตรีมาประกอบในบรรยากาศตกปลารอบนี้ด้วยนะครับ เกือบจะเต้นแล้วด้วยครับท่านผู้ชม เพลงนี้มันจริงๆเลย แต่รู้สึกว่า ปลาเริ่มไม่ตอดแล้วปลาเงียบไปแล้วครับ สงสัยปลาได้ยินเสียงเพลงเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย อ้าวต่อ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 ลงปุ๊บตอดปั๊บเลย โอ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย
เราใจร้อนใจ
อ้าวลากลากลาก จมจมจม
อ๋อ
รู้สึกเหมือนมันทุ่นทุ่นไม้ขยับต้นไม้ขยับด้วยใช่ปะ
อืม
เอ้ยจมจมครั้งก็จม เอาเอาจมจมจมยาวแล้วจมยาวจมยาวโอ้ย เออจมยาวคราวนี้ต้องดึงแน่ๆถ้าจมแล้วลอยนี่คือแบบไม่โดนนะครับเอาอีกคันอีกคันอีกคันครับอีกคันอีกคันลากไปแล้ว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 มาแล้ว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  ตัวนี้ตัวดีครับตัวดีด้วยตัวใหญ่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 
เราก็ต้อง
ใส่สวกก่อนนะครับใส่สวกก่อน นี่เราก็ได้หลายตัวแล้วนะครับ นี่ ไซส์อ้วนดีครับไซส์อ้วนดี ต่อเลยครับต่อเลยครับ ลากลากละลากละ ลากไปไกลแล้วอุ้ยไม่โดน
ใจร้อนใจร้อน
คือเราจะปล่อยให้ลากไกลกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไปติดกอไม้ข้างหน้าครับ เราเลยต้องรีบดึงก่อน ถ้ามันไม่ติดกอไม้ข้างหน้าเราอาจจะให้มันดึงไปกว่านี้อีกก็ได้ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับมันก็พอมีเมฆมาบังแดดเป็นบางครั้งบางช่วงเอ้าจมจม จมจม ลากไปแล้วลากไปแล้ว เอออุ้ยไม่โดนอีกแล้วครับหุยมันกินยังไงเนี่ย
โอ้
ดึงไม่โดน
มันไม่ได้กิน
มันยังไม่ได้กินเหรอ
เออ
อ๋อมันเหมือนแค่จะลากไปนะครับ อ่ายังบอกไม่จบนะครับบรรยากาศยังมืดๆอยู่นะครับมันแบบสว่างบ้างมืดบ้าง กล้องก็อาจจะมืดบ้างในบางช่วงบางตอนก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ มาครับมาดูต่อครับต่อแล้วครับคันเดิมนะครับ ยังไงเงียบแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังดึงๆอยู่เลย พอลงไปใหม่ๆเนี่ย
ดึงหลายรอบต้องเปลี่ยนไปเดียว
อืมถ้าดึงหลายรอบนี่เราจะต้องเปลี่ยนเหยื่อนะครับ อ่าๆยังดึงอยู่ยังดึงอยู่
ไม่ใจร้อนละรอบเนี้ย
อ่า จมนานอย่างนี้นี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ อุ้ยยาสะบัดเกือบโดนหน้าผมเลย แหม มันใช้แรงดึงเยอะนะครับ สะบัดหน้าเลยทีเดียวเชียว จมแล้ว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 คุยลากยาวมา อุ้ยไงตัวอ้วนไหม โอ้
ไม่ค่อยอ้วนอะ
ไซส์ดีอยู่อะ
แต่ก็ใช่
ตัวดีอะเออ ตัวใหญ่อะก็ตัวใช้ได้เลยอะ แม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ให้ชมยาวๆไปเลยนะครับ ดูในระยะกี่นาทีปลามันจะมากินที เราบอกไม่ได้นะครับว่าปลากินดีไม่ดี อยู่ที่ปลาด้วยเหมือนกัน เอาตอดแล้วคันนี้ตอดคันนี้ตอดคันนี้ตอดคันเล็กตอดคันเล็กตอดจมจมแล้วจมแล้วเอ้ยโดนด้วยโดนด้วย นี่ครับ ข้อดีของใช้การใช้เบ็ดหลายคันนะครับนี่ คือเรามีเวลา
ให้จม
อ้าวจม
จม
จมแล้วโอ้โหไม่ทัน
เรียบร้อย
คือเรามีเวลาจับไว้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ยังมีเวลาตกไปล่อได้อีกคันนะครับ มันก็เลยแบบว่า แล้วเป็นการเพิ่มพื้นที่ด้วย คันคันนั้นอะ เอาเอาเอาสู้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  เอา ผมบอกอีกคันนะครับที่ตอด เอา แต่แต่คนเจ้าของเบ็ดเจออีกคันที่มันดึงไปแทนเอายังไงกันแน่เนี่ย แต่คันที่ผมบอกว่ามันตอดอ่ะแล้วเนี่ยเนี่ยจะจมจะจมแล้วจะจมแล้ว นี่นี่คันที่คันนี้ครับอ้าวจมไปก่อนคันนู้นจมไปก่อน ไม่โดน เบ็ดเบ็ดติดเบ็ดติด คันนี้เมื่อกี้มันก็ตอดนะครับ อ้าวจะจะยังตอดอยู่ยังตอดอยู่ยังตอดอยู่ ตึ๊บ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 อ้าวยังไงไงยังไงยังไง ยังไงยังไง เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอ่ะ
<laughs> มันแบบยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย เออเฮ้ยจัดไปสักทีจะได้รู้เรื่องไปเลยครับ ไม่โดนนะครับ ลากลากลาก เอ้ยโอ้โห โอ้ย แอบลากในกอหญ้านะครับนี่แอบลากในกอหญ้า เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนมุมครับ จะได้มองเห็นหน่อย ต่อแล้วต่อแล้วนะ มันก็
เงียบไปแล้วนะ
ไม่เงียบหรอกแต่มันก็ตอดมันแค่ตอดเล็มๆอยู่ เดี๋ยวมันก็ขยับต่อคอยดูนะ เออเงียบไปแล้วจริงๆ สงสัยเหยื่อหมดแล้วหรือเปล่า โอ้ย เพียงเบ็ดดูด้วยนะครับ จะโดนตะกล้องแล้วครับ เอาต่อแล้ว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  เอาเอาขันนั้นก็ต่อขันนั้นก็ต่อ จมจมอียังไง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 เข้าเข้ากอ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  นี่ มาแล้วครับมาแล้วคันยาว คันที่ตอดก่อนหน้ายังเงียบอยู่นะครับ จมจมยาวจมยาวจมยาวอุ้ย
มันมาแล้ว
เอาจมนิ่มๆที่ไหนได้ ชะโดนะครับ ปลาชะโดมาอุ้ย
มันหน้ามัน
เจ้าของเบ็ดบอกศพทำสมน้ำหน้านะครับหลุดไปเลย
มันมานี่เองปลาตัวเล็กตัว
ถึงว่าปลานิลเงียบไปนี่ชะโดมานี่เองเนี่ย มาครับเราดูต่อ เผื่อปลามันยังเข้าต่อครับ อ่าตอดอยู่นะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นชะโดหรือปลานิลต่อ อ่าลาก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 เอ้ยลากหยุดลากหยุด ยังไงยังไง เอ๊ะ <laughs> นิ่ง นิ่งเฉยเลยครับ <laughs> สงสัยหมดแล้วหรืออ๋อยังยากยังลากอยู่ยังยากยังลาก เหมือนลิ้นจะพันกัน นี่โดนโดนโอ้โห ไม่รอให้จมแล้วนะครับ กลัวเหยื่อจะหมดสุดท้ายยังได้อยู่ นี่ดึงเล่นตัวอยู่นานนะน้องแหม เอาละครับตอนนี้ที่ใส่อันเก่าเต็มแล้วนะครับเราเลยมา เปลี่ยนที่ใส่ใหม่ ช่วงที่เปลี่ยนที่ใส่ใหม่เนี่ย ผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับช่วงที่ปลามันกินมันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งมากิน นี่จะให้ท่านผู้ชมดูตัวใหญ่จัดเลยนี่ครับโอ้โหดู เนี่ย ใหญ่นะตัว เนี่ยตัวเกือบครึ่งโลได้อะใหญ่จริงครับดูมือเนี่ยดูมือคนจับโอ้โห อยู่ดีหลงเข้ามาตัวเดียวนะครับ อยากให้มาเป็นชุดใหญ่เหมือนกัน อ่ะต่อแล้วครับต่อแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ มาครับมาแต่ว่าตัวยังไม่ใหญ่เท่ากับตัวนั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นไซส์ไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยครับผม นี่ จม แล้วจมแล้วอุ้ยสู้สู้โอ้โห อุ้ยตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม หูใหญ่มาก โอ้ย หุยหุยหุยใหญ่จัดโอ้ย ตัวใหญ่เข้านะครับเนี่ย แต่เป็นตัวใหญ่แค่ตัวนี้ ตัวที่สองนะครับนอกนั้นก็เป็นไซส์แบบเท่าฝ่ามือฝ่ามือนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยครับเนี่ย อ๋อ นานๆจะเข้ามาที สะใจนะครับคุณเยอะเนี่ย เหมือนแดดออกแล้วปลาจะเริ่มมากินอีกแล้วครับ โอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยลอยมาเลยครับ โอ้ย วนเอาเอาอีกคันนึงเอาเอาอุ้ยหลุด
หลุดเลย
โอ้
โอ้พายปาก
โหพายขึ้นหนีไปเลย โอ้ยตัวนี้กำลังวนวนรอบเรารอบหนึ่งแล้วครับแล้วก็มาหา
ถึงว่า
ไอ้ตัวนู้นหลุดไปเลยเพราะใส่ยังกินไม่ดีครับ
ตัวนี้ตัวเล็กไม่น่าเลย
เออ
ทิ้ง
มันทิ้งทำไมเสียดายเอาต่อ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 อีกคันนึง เอาเอาคืนเอาคืนเอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา ต้องใส่ตัวนี้แหละที่หลุดเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้นี้ไม่ตอดเลยนะครับ พอมาทีก็มาพร้อมกันเลยอะ นาน โอ้โหสู้สู้โอ้โหโอ้โห ท่านผู้ชมตัวนี้ตัวเริ่มเลย เฮ้ยจับทีที เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกอะ อ๋อ โหใหญ่จัด
หลุดหลุดนะ
โอ้หลุดเลย จับดีๆนะโอ้ย ดีใจอะ
นี่คือ
ใหญ่ขนาดนี้ไม่ค่อยจะได้กับเขานะครับเนี่ย เป็นไซส์ที่ใหญ่จริงๆไซส์ตัวแบบครึ่งโลไปแล้วอะ
ไอ้คันนี้มันหลุดเลย
นั่นๆๆเห็นไหม จมแล้วเห็นไงล่ะ เออ โอ้ย
ต้องรีบจับอะ
ตอนแรกๆก็ตัวเล็กๆนะครับแต่หลังๆคือเริ่ม up level ครับพัฒนามาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพียงไม่กี่นาทีนะครับปลานิลโตไวมาก ดีครับโอ้โห หลังจากเปลี่ยนที่ใส่ใหม่นะครับเนี่ย เพียงไม่กี่นาทีนะครับ ปลานิลตัวตัวใหญ่ไวมาก ล้อเล่นครับมันมีหลายไซส์ครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็ เสร็จสิ้นภารกิจกับการตกปลาแล้วนะครับ เพราะว่าบรรยากาศก็เย็นแล้วนี่ก็ห้าโมงแล้วครับ แล้วนี่ครับมาดูครับโอ้โห ผลงานของเรานะครับดู นี่ครับเดี๋ยวช่วยถือหน่อย นี่ครับดูท่านผู้ชม เอาวางเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ตัววันนี้โอ้โหช่วงหลังนี่มาดูนะครับเนี่ยไซส์แบบ ใหญ่มากเลยเทียบกับมือผมเดี๋ยวนี้ดูดูดูโอ้โหตัวฝ่ามือแล้วผมจะให้ดูตัว ตัวเขาเรียกว่า ช็อตเด็ดตัวสำคัญครับ นี่ตัวนี้ นี่เห็นไหมครับเนี่ย ใหญ่จริงแดงเลยอะเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โหนี่ตัวนี้ต่างหากนี่นี่ที่ผมบอกนี่ ใหญ่จัดใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก เอาละครับเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ยังไงก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ชมคลิปเราเสมอมา แล้วก็ หากถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของพวกเราแล้วพวกเราจะนำคลิปดีๆมาให้ชมใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไอคลิปที่